คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดนี้ก็เฮงๆมันๆทุกทุกท่านนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับหวยซองม้าวิ่งนะครับ ม้าวิ่งนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับงวดนี้ให้มานะครับวิ่งบนนะครับห้ามาแน่นะครับเด่นห้าวิ่งห้าลูดห้าเลยนะครับ ห้าสี่ห้าแปด ห้าสี่ห้าแปด ห้าสี่ห้าแปดนะครับสามตัวให้มานะครับสี่ห้าแปด สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดนะครับ วิ่งล่างนะครับให้หลักหกนะครับเด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับใครชอบหก งวดนี้จัดเลยนะครับ หกสี่หกห้า หกสี่หกห้า หกสี่หกห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับม้าวิ่งนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับ อาจารย์หนูนะครับหวยซองอาจารย์หนูนะครับ หวยซองอาจารย์หนูนะครับเลขมงคลนะครับบนนะครับให้หลักสามนะครับ เด่นให้หลักสามรองให้หลักเก้านะครับ ชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับ สอง สาม หนึ่ง ห้า สาม สี่ แปด สาม หก สอง สาม เจ็ด สี่ สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด ชุดสองตัวบนนะครับเต็งโต๊ดนะครับท่านผู้ชม สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ดนะครับ เด่นล่างนะครับเด่นให้หลักศูนย์นะครับรองให้หลักสี่นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์เลยนะครับ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองอาจารย์หนูนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับ หวยซองโค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะครับหวยซองโค้งสุดท้ายนะครับ ให้หลักสามหลักหกหลักสามหลักหกนะครับ สองตัวให้มานะครับ สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ลองนะครับหก สอง หก ห้า หก เจ็ด หก แปด สามตัวให้มานะครับ หก สาม ห้า ศูนย์ สาม แปด เจ็ด หก ห้า สี่ หก แปด ระวังเบิ้ลนะครับสองตัวนะครับสาม สาม หก หก สาม สาม หก หกนะครับเด่นล่างนะครับ เด่นให้หลักสองรองให้หลักสี่นะครับ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเก้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เก้า เบิ้ลล่างนะครับ สองสอง สี่สี่ สองสอง สี่สี่ นะครับ โค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ โชคดีนะครับ โชคดี โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ